นี่นะคะนี้เป็น อาหารเช้านะคะที่นกทำเสร็จเมื่อกี้นะคะก็เป็น แกงคั่วมะเขือนะคะ มะเขือจากในสวนนะคะที่นกปลูกไว้นะคะก็แอบใส่มะระ ขี้นกนะคะไปด้วยนะคะ นกคิดว่ามีความเข้ากันมากนะคะทุกคนนี่ค่ะก็ เป็นอาหารเช้าวันนี้นะคะของเรานะคะแล้วเดี๋ยว นกจะไปเก็บมะเขือนะคะเอาไปขายนะคะที่ทำงานมีเพื่อนสั่งนะคะ1คนนะคะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือกันเนาะ นี่ค่ะทุกคนก็ ปลูกไว้ตั้งแต่เนี้ยค่ะ ข้างบ้านแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างรกนิดนึงนะคะไอ้ที่รกไม่ใช่รกอะไรนะคะรกผักนะคะปลูกผักปลูกมะละกอนะคะ นี่ค่ะก็ เป็นต้นมะเขือทั้งนั้นเลยกำลังติดดอกจับลูกนะคะเพราะว่า2วันที่ผ่านมานะได้น้ำฝนค่อนข้างเยอะนะคะเขาก็ จับลูกให้นกนิดนึงเนาะเดี๋ยวนกดูว่า มีไหมตรงนี้ ยังไม่มีนะคะเดี๋ยวเราไปดู ตรงนู้น ก็มีกระจงกระเจี๊ยบนะคะปลูกไว้ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน มะเขือยาวเห็นไหมนี่ มะเขือยาวกำลัง เก็บไป1ลูกแล้วนะคะต้นนี้ออกลูกใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ใบยี่หร่านะคะกะเพรา เขาเรียกอะไรกะเพราป่าใช่ไหมใบยี่หร่าใส่ผัดเผ็ดอร่อยมาก นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูมะเขือกัน นี่นะคะเพิ่งจะเก็บไปเมื่อ2วันที่แล้วเองนะคะก็ เดี๋ยวเราจะหาดูว่าพอมีหรือเปล่า นี่ค่ะ เอาลูกอ่อนๆแบบนี้ให้เพื่อน นี่ค่ะอันนี้เป็นมะเขือม่วงนะคะ มะเขือเปราะม่วง นี่ค่ะอันนี้ก็ต้นมะเขือทั้งนั้นเลย ไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรง ป่ามะเขือจริงๆของเราเลยดีกว่าเนาะทุกคนนี่ มะเขือยาว นี่ค่ะ มีมะเขือยาวด้วย นี่นะคะอันนี้ก็เป็นมะเขือยาวนะคะตรงนี้ค่ะก็ เพิ่งเก็บไปเนาะ 2-3 วันที่แล้วนี่ค่ะเป็น ป่ามะเขือ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ อุ๊ย นี่นะคะ นี่ขายได้ หลายบาทแล้วนะคะทุกคน ขายได้พอค่าน้ำเดือนนี้แล้วนะ นี่ค่ะ โอ้ยมันไม่ซูม นี่ ขอโทษด้วยนะคะ ซูมมั่งไม่ซูมมั่งทุกคนนกไม่ถนัด ลูกกำลังแบบอ่อนมาก น่าทานมากนะคะทุกคนเนี่ย กินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่อยู่ใต้นี้อีกหนึ่งลูกค่ะ ลูกสวยมาก ชึบ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เก็บแป๊บเดียวนะคะ นี่ค่ะ ได้ถุงใหญ่แล้วนะคะ คือเอาไปขายให้เพื่อนที่ทำงานนะทุกคน คือขายดีมากนะคะ เพื่อนสั่งจองกันแบบ คิวยาวมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บขายได้แค่ วันหนึ่งอะแค่2ถุงอะไรเงี้ยค่ะ 10-20 บาทแค่นั้นนะคะ เราจะไม่ได้เยอะเพราะนกไม่ได้ปลูกเยอะแล้วอีกหน่อย และอีกอย่างนะคะ นกก็ต้องเอาไว้กินเองด้วยนะคะ ในครอบครัวเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะทุกคนมะเขือของนกอะไม่ฉีดยานะคะ ดูจากต้นก็รู้นะคะ ดูจากใบนะคะ นี่ค่ะจะหยิกๆงอๆนะคะ เราไม่ฉีดยาเราปลูกแบบธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ หนอนมั่งอะไรมั่งเนาะ หนอนมั่งอะไรมั่งกิน เนี่ยทุกคนดู เห็นไหม หนอนเจาะเสียดายมาก ทุกคนเนี่ยดูสิมะเขือยาวของนกเห็นไหม โดนหนอนเจาะไปแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะหนอนเจาะไปแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ นกหรือหนูก็ไม่รู้กินก็มีนะคะ เนี่ย ทุกคนเนี่ย เห็นไหม เสียดายมาก มะเขือยาวถ้ามีอีกลูกก็ขายได้นะคะเนี่ย แต่มันได้แค่2ลูกอะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะมะเขือนะคะ ถุงนี้นะคะ20 บาทนะคะ ทุกคนนี่ค่ะมะเขือสดๆเลยเดี๋ยวเอาไปขายเพื่อนนะคะ ที่ทำงาน นี่ค่ะ แล้วนกก็มีเพื่อนนะคะ สั่งพริกนะคะ สั่งพริกของเรานกเก็บไปแล้วนะคะ เมื่อวานเนี่ยค่ะ เป็นพริกขี้หนูสวนแบบนี้นะคะ นี่ ก็เมื่อวานเก็บเม็ดที่เขาแก่ๆไปแล้วเนาะ ก็ปลูกไว้ตรงนี้ค่ะทุกคนเนี่ย 3-4 ต้นตรงนี้นะคะ นี่ เมื่อวานก็เก็บไป20 บาทนะคะ เพื่อนสั่ง20 บาท นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือพริกที่นกเก็บเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มะเขือ1ถุง20นะคะ พริก20นี่ค่ะ แล้วก็เอาไปขายให้เพื่อนเนาะ นี่ เราจะให้เยอะนิดนึง เพราะว่าเราขอขายเอาค่าน้ำนิดนึงนะคะ เพราะช่วงหน้าแล้ง <laughs> เราลดน้ำเสียค่าน้ำไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วที่สำคัญผักเราอ่ะปลอดสารพิษเนาะ นี่ค่ะ แล้วนี้นกก็กินแกงคั่วมะเขือนะคะ นี่ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ และรับชมค่ะ สัญญาว่าจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆและให้บ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ